สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 31 ตุลาคมถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ดึงดูด เรื่องของผู้ใหญ่เมตตานะคะ ใครที่ขาดคนสนับสนุน ก็ลองมองหาผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ หรือกระทั่งเจ้านายนะคะ ในที่ทำงาน คนที่มีฐานะมีอายุก็ได้นะคะ อาจจะเข้ามาช่วยเหลือชาวมีนได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะมองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้น เป็นคนฉลาดนะคะ ช่วงนี้ไม่ถูกหลอกง่าย วางแผนเก่งนะคะ มีหัวการค้ามองการไกล ช่วงนี้อาจจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ยังโดดเด่นเรื่องของการลงทุนธุรกิจทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ สามารถลุยลงมือทำได้เลย ใครที่ค้าขายนะคะ อาจจะมีออเดอร์ มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการคุณมากขึ้นนะคะ ทำให้มีกำไร มีเงินก้อน เงินเก็บเกิดขึ้นได้ เรื่องของการงานนะคะ บางรายที่เกี่ยวกับการที่ต้องเจอเรื่องฝ่าฟัน เรื่องของอุปสรรค แต่ว่าให้ผ่านพ้นไปนะคะ ทำให้ได้ก็จะมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ที่รออยู่นั่นเอง ใครที่เป็นลูกจ้างก็จะมีผู้ใหญ่เห็นผลงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ อย่างที่กล่าวไปตอนต้น การงานช่วงนี้ก็ดึงดูดคนเข้ามาเมตตานะคะ แล้วก็จะทำให้ ดึงดูดเรื่องของการเงินโชคลาภเข้ามาด้วย สุขภาพช่วงนี้เกี่ยวกับความเครียดนะคะ อาจจะมีทำงานเยอะคิดเรื่องเงินเยอะ อาจจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ควรแบ่งเวลาด้วยนะคะ ถ้าอยากสละโสด แต่ว่าบางรายก็มีความสุขนะคะ กับการทำงานอยู่ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องแบ่งเวลาให้คนรัก หรือบุตรหลานคนในครอบครัวเช่นกัน บางคู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของผู้ใหญ่ในบ้าน สัตว์เลี้ยงในบ้าน หรือว่ามีเกณฑ์ซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้านเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ